คาดว่าน่าจะได้แชมป์ว่าวเข้ามาอยู่ในมืออย่างน่าเสียดายแม่นแล้วครับเรากำลังพูดถึงไอ้ปืนโตอาร์เซนอลผู้ซึ่งทำดีมาโดยตลอดจนหลายคนฟันธงว่านี่แหละนายกรัฐมนตรีคนต่อไปสุดท้ายไอ้สองกออาศัยความเก๋าเกมและเหี้ยมโหดกดแต้มแซงซะอย่างนั้นอาร์เซนอลจะบุกเข้าป่าไปล่าแต้มจากฟอเรสต์คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ สามทุ่มครึ่งแควนแควนเชียร์กันหน่อยเจ้าบ้านฟอเรสต์อยู่ในอันดับที่ สิบหก มี สามสิบสี่ แต้มจากการลงหวด สามสิบหก นัดยังไม่รอดพ้นจากโซนตกชั้นนะครับงานนี้บอกเลยว่าเสียวหูรูดเป็นหนักหนาด้วยว่าเจอของแข็งและใหญ่ยาวห้านัดหลังสุดฟอร์มก็ดูหลอมแหลมไม่น่าไว้วางใจโผล่จากใต้น้ำได้แค่ปลายจมูกงานนี้ต่อให้สวดมนต์ภาวนาช่วยด้วยอีกแรงก็ยังไม่รู้เลยว่าจะรอดได้หรือเปล่าทางฝั่งอาร์เซนอลไม่มีอะไรให้ต้องเบาเกียร์ทั้งทางโค้งทางตรงเหยียบให้มิดแม้ชิดขอบถนนจะติดกล้องก็ช่างแม่งอันดับที่สองมันไม่น่าจะพอใจสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับผลงานตลอดฤดูกาลเหมือนถูกสาวหลอกให้ซื้อ ไอโฟน มาให้ที่ห้องแล้วมาบอกว่าน้องเป็นเมนค่ะต่อให้แอบไปว่าวยังไงใจมันก็ยังเสีย แปดสิบเอ็ด คะแนนจาก สามสิบหก นัดห่างจากแชมป์แค่ สี่ แต้มงานนี้นอกจากต้องช่วยตัวเองแล้วต้องแช่งให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แข็งอีกด้วยถ้วยถึงจะกลับมาเปอร์เซ็นต์ชนะฟอเรสต์ได้ไปแบบถล่มทลาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเชื่อว่าอาร์เซนอลจะกระหน่ำจนได้ชัยด้วยแนวโน้มชนะถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พะยะค่ะ